สวัสดีครับชาวราศีเจมีไนน์หรือราศีเมถุนทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีเมถุนนะครับนะฮะหรือชาวราศีเจมีไนน์นะหรือชาวทั้ง 12 ราศีรอบเดือน April 2023 หรือเดือนเมษายน 2566 นั่นเองนะครับ ขอ happy มหาสงกรานต์นะครับให้กับชาวราศีเมถุนหรือราศีเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วด้วยและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือนะ ขอให้ในช่วงของเทศกาล ปีใหม่ไทยนะครับหรือมหาสงกรานต์นี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะครับจงสุขภาพดีทุกๆท่านเลยนะครับและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือด้วยนะครับนะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรขอให้คุณสมหวังนะครับแล้วก็ขอให้คุณสำเร็จในเรื่องความรักรักใครก็ขอให้สมหวังนะแล้วก็ขออย่าให้ได้มีอุปสรรคนะครับและที่สำคัญขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจของชาวราศีเมถุนและชาวทั้ง 11 ราศีนั้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีอารมณ์ที่ดีคิดในแง่บวกให้มากๆนะครับนะยังไงจะเดินทางไปเที่ยวไหนในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์หรือวันหยุดยาวนี้ก็ขับรถขับลาให้ระวังด้วยแล้วกันนะครับและขอให้คุณสนุกกับเทศกาลมหาสงกรานต์และขอให้ปีใหม่ไทยนี้จงเป็นปีที่โชคดีในเรื่องของการเงินการงานและความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนและเจมีไนน์ด้วยนะครับนะ ดังนั้น Tarot Man ก็ขอ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับนะชาวราศีเมถุนนะฮะ ก็ขอให้ ในปีนี้จงเป็นปีที่ดีของคุณละกันนะและแน่นอนนะครับ Tarot Man ก็ได้นำไพ่ทาโร่เข้ามาเปิดให้ทั้งคนโสดสองสถานะนะครับทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์รอบเดือนเมษายน 2566 นะครับ ด้วยพลังงานไพ่6ใบนะฮะแล้วก็มีอีกใบหนึ่งก็คือเป็นไพ่ของ Major Arcana นะเป็นไพ่สรุปนะฮะในรอบเดือนเมษายนนะ อ่ะเรามาดูว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างเอาคนโสดของชาวราศีเจมีไนน์หรือเมถุนก่อนในรอบเดือนเมษายนนี้คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ราชาถ้วยนะครับซ้ายมือนะครับ King of Cup แล้วก็ Ten of Cup นะครับ10ถ้วยนะ Six of Swords นะครับหรือว่าไพ่6คทาแล้วมีไพ่ Death ใบที่4และใบที่ข้างล่างก็คือ Knight of Swords นะครับหรืออัศวินคทาและไพ่ Three of Swords 3คทานะแล้วไพ่จบของ Major Arcana ของคุณได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ ในภาพไพ่ทั้งหมดนะทั้งของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเป็นหน้าไพ่ค่อนข้างจะมีความเป็น positive มากๆหรือเป็นแง่บวกมากๆนะครับนะดังนั้นในเดือนนี้คนโสดเนี่ยใครที่ยังไม่มีคู่ในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คุณมีโอกาสจะได้เจอคู่แท้นะหรือเจอคู่ที่คุณตามหามานาน นะครับนะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมในการที่คุณนั้นจะมีคู่ครอง หรืออาจจะมีใครเข้ามาสนใจหรือเข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดในรอบเดือนเมษาด้วย เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลนะครับ หรืออาจจะเป็นคนสูงอายุมากกว่าคุณนะฮะ นะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่มีสถานะที่เคยมีครอบครัวมาแล้วก็คือพ่อม่ายแม่ร้างอะไรประมาณนี้นะครับ เข้ามาชอบคุณ ในเดือนนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นเดือนที่ทำให้หัวใจและความรู้สึกของชาวราศีเจมีไนน์หรือเมถุนคนที่ยังโสดในรอบเดือนเมษาเนี่ยค่อนข้างจะ อารมณ์ค่อนข้างจะดี ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณ lucky in love นะครับนะแต่ว่าในช่วงของกลางๆเดือนในช่วงเมษายนเนี่ยถ้าเกิดคุณจะสตาร์ทคบอะไรกับใคร อาจจะมีในลักษณะของการสะดุดในเรื่องของความสัมพันธ์บ้าง หรือมีเกณฑ์ในการที่คุณอาจจะไม่เข้าใจในไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอนะครับ ก็อาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะของการบึ้งตึงกันบ้างนะเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ยดังนั้นขอให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์เนี่ยคนที่ยังโสดขอให้คุณคิดแง่บวกเยอะๆแล้วกัน นะครับนะดังนั้น ในเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ค่อนข้างดี แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์เองนะคนที่ยังโสด ในเมื่อคู่ครองหรือคนที่เขาสนใจคุณหรือเข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณในรอบเดือนเมษายนในนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับชาวราศีเมถุนคนที่ยังโสดด้วยว่าคุณจะรับคนนี้ไว้ในใจคุณหรือไม่ นะครับในความสัมพันธ์คือคุณจะให้มันเดินต่อไหมหรือคุณอาจจะกลัวอาจจะปิดความสัมพันธ์หรือปิดใจนะครับเลือกที่จะไม่คบเขาหรือเธอหรือคุณอาจจะเปิดใจในการเลือกเขาคบหรือเธอก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับชาวราศีเมถุน นะสำหรับคนที่ยังโสดดังนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณดังนั้น คุณพิจารณาเอาเองนะครับแต่ทาโร่แมนแนะนำแล้วก็นำเสนอนะในเดือนนี้คนดีๆน่าจะเข้ามาในชาวราศีเมถุนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเข้ามาปฏิความสัมพันธ์แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดีด้วยนะ เพราะในหน้าไพ่เนี่ยเขาบอกว่าจักรวาลนะครับหรือว่าไพ่ของพรหมลิขิตเนี่ยมันลิขิตทำให้เขาหรือเธอนั้นมาเจอคุณ นะครับไม่ว่าคุณจะเจอกันในช่วงของเทศกาลในช่วงสงกรานต์ก็ดีนะครับนะหรือว่าคุณจะเจอกันลักษณะของการบังเอิญในการเดินทางกัน หรือว่าในกรณีว่า เขาจะเข้ามา จีบคุณหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นเปิดใจแล้วก็คิดในแง่บวกเอาไว้นะครับนะถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะเปิดใจรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตในรอบของเดือนเมษาดังนั้นทาโร่แมนก็แนะนำแล้วกันว่าเป็นช่วงเวลาเดือนที่ดีในเดือนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไพ่ของ Wheel of Fortune ดังนั้น คุณไม่ต้องไปคิดหรือว่าไปคาดหวังเรื่องอะไรในเรื่องของความรักอะไรมากมายหรือไปกลัวนะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ปล่อยให้มันเป็นไปตาม destiny นะครับหรือว่าพรหมลิขิตนะ แล้วทุกอย่างมันจะดี คุณไม่จำเป็นจะต้องไปซิกอะไรมากมายนะครับดังนั้นชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คุณดูเอาไว้นะสำหรับคนโสดว่ามีใครเข้ามาปฏิความสัมพันธ์กับคุณไหมหรือคุณได้รู้จักกับใครหรือเปล่าในรอบเดือน April หรือเดือนเมษาในเดือนนี้นะครับนะเป็นเดือนหน้าร้อนแล้วก็เป็นความรักที่ค่อนข้างจะดีด้วย นะครับหรือคุณอาจจะเคยรู้จักเขาหรือเธอมาแล้วนะครับใน เขาเรียกว่าในที่ผ่านมาแต่อาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วอยู่ดีๆเขาหรือเธอนั้นก็ติดต่อคุณมาหรือว่าเจอกันโดยบังเอิญก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ยังไงขอให้คุณเปิดใจด้วยแล้วกันนะ ยังไง Tarot Man ก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดให้คุณเจอคู่ครองที่ดีนะครับและเจอคนดีๆเข้ามานะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในเดือนนี้ถึงมันจะเป็นเดือนที่มีความรักที่เป็น energy หรือมีพลังดีๆหรือว่าพลังในแง่บวกดีๆเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องในเดือนนี้คุณจะต้องทำให้มัน success หรือว่าสำเร็จอะไรในเดือนต่อๆไปในความรักของคุณนั้นอาจจะมีเข้ามาอีกก็ได้ นะครับถึงเดือนนี้คุณจะยังไม่เทคมันหรือว่าคุณยังไม่เอามันก็ไม่เป็นไรเดือนต่อๆไปของในปี66นี้นะครับคุณอาจจะได้เจอคู่อีกก็ได้ นะสำหรับคนโสดยังไงลุ้นไว้แล้วกันนะเพราะว่าคุณมีดวงในการ Lucky in Love อยู่พอสมควร ยังไงเอาใจช่วยกับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่ยังโสดด้วยนะครับนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่กันบ้าง ไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนนะครับจะมีประเด็นมีปัญหากันหรือว่าไม่มีปัญหากันหรือคบกันแบบไปๆมาๆหรือแม้กระทั่งคุณจะอยู่ด้วยกันก็ดี เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ราชาถ้วย10ถ้วยนะครับ6คทาไพ่เดทไพ่อัศวินคทา3คทาและจบเป็นไพ่ Major Arcana ก็คือไพ่ Wheel of Fortune อันนี้บอกไว้ก่อนว่าใครที่โกรธกันหรือมีประเด็นต่อกัน นะครับห่างเหินกันหรือเมินเฉยกันในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้กลับมาคืนดีกัน นะครับไม่ว่าแฟนของคุณเนี่ยเขาอาจจะคิดได้หรือยังไงก็แล้วแต่ก็มาง้อคุณนะครับดังนั้น ถ้าเกิดชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คุณยังคงรักและยังคงแคร์เขาหรือเธอคนนั้นอยู่คุณก็ควรจะเปิดใจและให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกันนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คนรักของคุณเนี่ย นะฮะจะมีโอกาสสำนึกผิดนะครับหรือว่าทำอะไรไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกมีความสำนึกอยู่พอสมควรแล้วก็อยากจะมีการปรับปรุงแล้วก็ขอโอกาสให้กับชาวราศีเมถุนด้วยดังนั้นชาวราศีเมถุนถ้าคุณจะให้โอกาสนะครับก็เปิดใจลองให้โอกาสกันดูอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับนะอันนี้สำหรับคนที่ห่างกันไป คนที่มีปัญหาจุกจิกกันนะครับไม่ต้องกลัว3วันดี4วันไข้เดี๋ยวยังไงคุณสองคนก็มีเกณฑ์ในการที่คุณจะ คืนดีต่อกัน โดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานแล้วนะครับเนื่องจากมีอิทธิพลของไพ่ Ten of Cup หรือไพ่10ถ้วยขึ้นมาเนี่ย นะไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดีหรือไม่แต่งงานก็ดีผมทายว่าเขาคนนี้คือ soulmate นะฮะหรือว่าคือ twin flame จะเป็นคู่แท้ในจิตวิญญาณหรือเป็นคู่แท้ของคุณยังไงเลิกกันไม่ขาดนะครับนะไม่ว่าเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ในการทะเลาะกันหรือมีเกณฑ์ในการห่างเหินกันนะครับหรือมีเวลาให้กันและกันน้อยแต่ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการชดเชยกันได้ในรอบเดือนนี้นะครับ และสำหรับใครที่รอคู่ต่างชาติต่างภาษาอยู่นะใครที่มีแฟนต่างชาติต่างภาษานะครับสำหรับชาวราศีเจมีไนน์ในเดือนนี้มีโอกาสที่แฟนต่างชาติของคุณนั้นจะเดินทางมาหาคุณด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี นะครับในเมื่อเดินทางมาแล้วก็อาจจะมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาเที่ยวก็ได้นะครับหรือว่า มาตามที่เขาหรือเธอนั้นสัญญากับคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดียังไงก็ให้ความต้อนรับเขาหรือเธอให้ดีด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่มีคู่ครองชาวต่างชาติต่างภาษาสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ในรอบเดือนเมษายนนี้นะครับ และความสัมพันธ์ของคู่ไหนก็แล้วแต่นะที่เพิ่งเริ่มคบกันหรือว่าเพิ่งเริ่มคบหาดูใจกันในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหรือคุณกับเธอนั้นจะมีโอกาสมีการพัฒนาในความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับเขาเรียกว่าวันเวลามันได้ผ่านไปในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เขาหรือเธอนั้นเปิดใจกับคุณว่าเขาหรือเธอนั้นชอบคุณหรืออยากที่จะคบกับคุณเป็นแฟนก็คือพูดง่ายๆว่าเปิดสถานะนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังในช่วงของกลางๆเดือนคุณสองคนอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งกันหรือมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันอาจจะมีการนิ่งเงียบหรือเมินเฉยกันบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเพราะว่าคุณสองคนก็มีเกณฑ์ในการที่มาคืนดีกันอยู่แล้วหรือมีเกณฑ์ในการปรับความเข้าใจกันอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ได้เลิกกันนะครับ แต่ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์สำหรับคนที่คบกันใหม่ๆนะหรือเพิ่งคบกันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยถือว่าคุณสามารถที่จะเดินทางไปต่อซึ่งกันและกันได้ ดังนั้นมันอาจจะนำพาไปในของความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงหรือยาวนาน นะครับดังนั้นคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะน่าสนใจสำหรับชาวราศีเมถุนเลยนะหรือเจมีไนน์นะครับ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอะไรที่คุณรู้สึกค่อนข้างอยู่ด้วยแล้วเนี่ยคุณอบอุ่นหรือมีความรู้สึกที่พิเศษ มากกว่าคนที่คุณคบมานะครับแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีการผิดหวังหรือเจ็บปวดในเหมือนกับในอดีตที่คุณเผชิญมานะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ในเมื่อคุณจะเลือกมันคุณก็ต้องให้โอกาส นะในความรักครั้งใหม่ของคุณด้วย นะครับเพราะว่าคนคนนั้นนะก็คือหมายความว่าคนคนที่ปัจจุบันที่คุณคบอยู่กับคนก่อนนั้นไม่เหมือนกัน ดังนั้นขอให้คุณแยกแยะให้ดีละกันนะครับในเดือนนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่นะมีโอกาสที่คุณจะไปเดทกันค่อนข้างเยอะอาจจะไปในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ไปเที่ยวกันนะครับหรือว่าคุณได้นัดแนะกันไว้แล้วก็มีเกณฑ์ในการที่คุณจะได้ไปด้วยกันหรือบางคู่อาจจะมีเหตุฉุกละหุกไม่ได้ไปด้วยกันก็ได้นะแต่อย่าไปโกรธเคืองคนรักของคุณนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุในเรื่องของความจำเป็นจริงๆสำหรับบางคู่นะ นะครับ แล้วก็มีหลายๆคู่เลยที่ได้ไปด้วยกันดังนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนนั้น spend time เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในการที่คุณสองคนจะไปเที่ยวด้วยกันหรือจะไปทำบุญด้วยกันหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณสองคนนั้นจะเรียนรู้ใจกันหรือมีเกณฑ์ในการ <coughs> เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้น ด้วยวงล้อของโชคชะตานะครับในไพ่ใบที่7ใบสุดท้ายเนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ยเขาบอกว่าวัฏจักรหรือว่าพลังงานของจักรวาลเนี่ยจะทำให้ วงล้อชะตาในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนั้นหมุนไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นและในทิศทางที่มันดีขึ้น สำหรับคนโสดนะครับก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่คนรักของคุณหรือคู่แท้ของคุณจะมาหาคุณก็ได้ที่เหลือในเดือนต่อๆไปก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณสองคนนั้นมีเกณฑ์ในการที่จะต้องคบหาดูใจกันต่อนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบหรือว่าหนทางมันจะราบรื่นนะมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมัน นะครับ และถ้าเกิดคุณอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะทักไลน์ของ Tarot Man มาได้เลยนะผมยังมีคิวว่างๆให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วที่มีปัญหาในเรื่องความรักหรือตัดสินใจไม่ได้ยังไง add ไลน์เข้ามาจองคิวกันแล้วกันนะครับแต่ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องทางด้านความรักของสถานะคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะตั้งแต่อ่านมา3ราศีรู้สึกราศีเจมีไนน์เนี่ยจะเป็นราศีที่ค่อนข้างดีที่สุดนะในเรื่องของความรัก ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าในช่วงของปีนี้คุณอาจจะมีตัวจริงนะสำหรับคนโสดนะครับ มีตัวจริงเกิดขึ้นในเรื่องของความรักหรือได้เจอ soulmate ที่แท้จริงในปีนี้และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนอาจจะได้โชคจากแฟนก็ได้ <coughs> ในรอบเดือนนี้นะครับ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการที่คุณจะทำธุรกิจร่วมกันหรือมีโครงการมี plan นะฮะในการที่ <coughs> คุณจะประกอบธุรกิจร่วมกันแล้วก็มีความ success มีความสำเร็จเกิดขึ้นในรอบของปีนี้ด้วย บางคู่นะครับอาจจะมีฤกษ์ในการมั่นหมายหรือมีการแต่งงานกันด้วยซ้ำไปในรอบของเดือนนี้หรือในปี 2566 นี้ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีและเป็นช่วงเวลาที่ดีและเป็นปีที่ดีของชาวราศีเมถุนด้วยสำหรับคนที่มีคู่นะครับใครที่จะมั่นหมายหรือจะแต่งงานกันถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ และชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์บางคู่นะครับก็อาจจะมีโครงการในการจะไปซื้อที่ดินซื้อบ้านด้วยกัน นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีระหว่างคุณสองคนนะและเป็นช่วงที่คุณสองคนนั้นมันเป็นช่วงของปีในการที่คุณจะก่อร่างสร้างตัวไปด้วยกัน นะครับและการที่แน่นอนเนี่ยผมว่าคนรักของชาวราศีเจมีไนน์หรือเมถุนเนี่ยมีความจริงใจแล้วก็แคร์ชาวราศีเมถุนมากดังนั้นชาวราศีเมถุนต้องเอาใจคนรักคุณหน่อยละกันนะครับนะอะไรถ้าหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้คุณนั้นอภัยและอลุ่มอล่วยให้กันและกันได้เพราะว่าในเดือนนี้มีไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย ผมอยากให้ชาวราศีเมถุนจริงๆแล้วเลยนะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอยากให้พาแฟนของคุณนั้นไปทำบุญถ้ามีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคโลงศพก็ดีทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นความตายหรือว่าไปปล่อยปลาด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดคุณมีโอกาสในการที่คุณทำด้วยกันนะ แต่ไงก็แล้วแต่ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยผมอยากให้คุณนั้นได้มีโอกาสได้ทำบุญในเรื่องทางด้านการสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือบางคนถ้ามีทรัพย์มากก็อาจจะซื้อเป็นตัวไปเลยนะครับหรือว่าจะไปสมทบทุนในการซื้อโลงหรือว่าซื้อโลงไปเลยให้กับมูลนิธิหรือให้กับวัดก็ได้ ก็ถือว่าเป็นบุญที่ดีมากๆนะครับโดยที่ว่าแฟนคุณอาจจะยังไม่สะดวกที่จะทำกับคุณแต่ขอให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยหรือเจมีไนน์ในเดือนนี้ขอให้คุณไปทำละกัน แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาเลิกที่ดีของมหาสงกรานต์นะครับของปีใหม่บ้านเมืองของเรานะในประเทศไทยก็เป็นช่วงของการที่ทำบุญด้วย ดังนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าปล่อยให้เวลาพลังงานจักรวาลเนี่ยมันนำพลังงานบวกๆให้กับคุณ ให้มันนำพาในสิ่งดีๆให้กับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจและเปิดใจในการต้อนรับกับสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตในรอบเดือนเมษายนนะครับ ยังไงผมขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ขอให้คุณสำเร็จในเรื่องของความรักละกัน และเดือนนี้ก็ขอให้คนโสดได้เจอคู่แท้และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วขอให้ความสัมพันธ์นั้น มีความ success หรือสมบูรณ์นะครับไปจนถึงขั้นอยู่ด้วยกันหรือการแต่งงานด้วยกันหรือการมั่นหมายด้วยกัน แต่ไพ่ก็ไม่ได้บ่งบอกถึงการที่คุณจะมีบุตรหรือมีลูกอะไรนะแต่เดือนนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าบางคู่อาจจะ มีน้องหรือมี ทายาทบริวารก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะครับ นะดังนั้นก็ขออวยพรและขอเอาใจช่วยให้กับชาวราศีเมถุนด้วย นะยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ Tarot Man ด้วยละกันนะครับอย่าลืมนะชาวราศีเมถุนใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวกับ Tarot Man ทักไลน์เข้ามาเลย add ไลน์เข้ามานะครับแล้วก็ทักไลน์เข้ามาผมยังมีคิวว่างๆให้กับชาวราศีเมถุนอยู่ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นในเรื่องของความรักหรือค้นหาทางออกในเรื่องความรักไม่เจอหรือว่าตัดสินใจไม่ถูกผมพร้อมที่จะ เปิดไพ่แล้วก็พร้อมที่จะ แนะนำในเรื่องทางด้านคำตอบให้คุณนะครับด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ oracle ที่ Tarot Man นั้นมีหลายๆสำรับเลย นะครับยังไงก็ลองมาดูถ้าเกิดมีความแม่นยำสำหรับคุณนะครับ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสนุกสนานให้มากๆและมีความสุขให้มากๆคิดอะไรขอให้คุณสมหวังนะครับยังไงก็เดินทางไปไหนก็ขอให้คุณนั้น รักษาในเรื่องสุขภาพแล้วก็ขับรถไม่ประมาทเดินทางปลอดภัยและสวัสดิภาพนะครับ happy มหาสงกรานต์และเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนพฤษภาคมนะชาวราศีเมถุนนะครับทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว happy มหาสงกรานต์นะครับชาวราศีเมถุนครับ สวัสดีครับ